สมพรเลีย เลีย เขาไม่ได้ให้กัด โอ้โห อ๋อ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ๊ะ สมพรกัดนิ้วข้า โอ๊ย ใจเย็นใจเย็น นี่นะ โอ๊ะ ย้อนไม่อยู่หลายวันนะ โอ๊ย สมพร จะเกินมาแล้ว อร่อยครับ <sighs> คิดถึงแย่เลย เขาให้เลียแต่เขาไม่ได้ให้กัด เบตันสมพรเดี๋ยวนะ เอ้ย สมพรเขาให้เลียเขาไม่ได้ให้กัดไบตันด้วย เอ้ย ทำแบบเอดินเนี่ยเลียเนี่ยอย่างเงี้ย สมพรทำเป็นไหม ไบตันทำเป็นไหม แต่ ให้เอดินกินด้วย อย่างนี้ โอ๊ะโอ๊ะ สมพร เจ็บ สมพรเขาให้เลียไม่ได้กัด เดี๋ยวนะ โอ๊ยเลอะเทอะ สมพรเลียเลียเลียแบบเนี้ยเนี่ยเลียแบบเนี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยเป็นไหมเนี่ย ใช่สมพรติดใจมากใช่ครับ เออ เนี่ยอย่างเงี้ยสมพรดูเลียแบบนี้ เนี่ย สมพรอ่ะเบตตันบ้างอ่ะ อ่ะไหลหมดละ แอะแอะแอะ เอามือฉันไว้เอามือฉันไว้ เอานิ้วฉันไว้สมพร อ่ะดินมั่งดินไม่กินน้อยอะ <coughs> สบายดีครับ <laughs> ไม่ได้เป็นหวัดครับแค่มีน้ำมูก อ่ะไปตั้นไง จริงเหรอครับ เลือดไหลมาแล้ว เนี่ย หมดแล้ว สมพรลายมาก สมพรสมพรใจเย็นใจเย็น เคลียร์หูน้องให้ดูหน่อย จิ้ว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  พี่กายสวัสดีครับสมพรเขาให้เลียไม่ได้ให้กัด อ่ะ เอาอีก เอาอีกไหม จะไม่ได้เจอหลายวันนะทำตัวดีๆ ไงอ่ะ โอ้ย อ่ะมาแล้ว นี่ เอาสมพรมา อย่ากัดนะ ใส่ฟิลเตอร์ให้แมวดูอะ เนี่ย นี่ ผัดกันผัดกัน มา พวกเจ้า โอ้ ใบตัน เนี่ย อ่ะ ไอ้หนู มาสมพรยังไง เดี๋ยวนะ อันเนี้ย โอ๊ะเลียอะไรครับ เลียเอดิเลียพวกเขา ใช่น่าจะแพ้ อะไรบางอย่างแพ้ฝุ่นมั้ง เอ้ยอยู่นี่ อยู่นี่ นี่ สมพรยังไงครับ แพ้คุณแมว น่าจะแพ้ฝุ่น นะครับ จะไม่อยู่หลายวันแล้วดูแลตัวเองด้วยเข้าใจไหมเดี๋ยวเอาของเล่นวะเอาของเล่นไปให้เยอะๆเลย โอ้สมพรกัดอีกแล้วนะ สมพรเกินไปแล้วนะ กินเยอะไปแล้วนะสมพรอ่ะ ไอ้ตั้นนะ มา ไอ้ตั้น แค่คิดตาก่อน คิดตาลูก วันนี้ไม่อยู่บ้านทั้งวัน แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง โอ้ ใจเย็นใจเย็นพวก โอ้ สมพรสมพร เลียไม่ให้เคี้ยวไม่ให้กัด อิ่มแล้วเหรอ ฮะ ไอ้หนู ไอ้หนู อ่ะสมพรไม่เลิกกินอีก เนี่ย เอ้า เด็กๆชอบอ่ะเนอะใช่ครับแบบนานๆทีให้กิน 2 วันกินที3 วันกินทีประมาณนี้ แต่ไม่ได้กินเยอะขนาดนี้นะครับเพราะว่า นี่เดี๋ยวจะไม่อยู่ก็เลยให้เอาหน่อยบุฟเฟ่ อร่อยอะสิ พอ <laughs> เมาอะไรเนี่ย พิมพ์เชียวพิมพ์เชียว โดนไป2แผล พรอยากาศ แต่งตัวแต่งตัว ขอบคุณครับ EMS Earth Mix Space สนุกมากค่ะ ขอบคุณมากครับ รอดู EP 2 นะฮะ บอกเลยว่า <laughs> ป่วนแน่ๆ ฝากด้วยนะครับ รายการ EMS Earth Mix Space รายการของ เอิร์ทมิกซ์ นะครับผม แล้วก็ เดี๋ยววันที่10 เดี๋ยวนะฮะ 13 ป่ะ 12 สิ ใช่ไหม 12 13 Safe House นะครับผม วินีโอ ปอนภูวิน ลุก น้องกัน เอิร์ธมิก ครับ ฝากดูด้วยนะครับผม โอ๊ะ สมพร เอาอีกแล้ว ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ค่ะน้องกัน เขาเป็นน้องน้อย สมพร ใจเย็น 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 สมพร เขาให้เลียไม่ได้เคี้ยว บ๊ายบายครับ Good night ฮะ เจอกันนะครับ